ตอนนี้กำลังมีคนว้าวุ่นใจเรื่องคุณเพราะสิ่งที่คุณโพสต์นะคะเฮ้ย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ไม่แน่ใจว่าคุณตั้งใจไหมที่จะโพสต์อะไรบางอย่างแต่ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่คุณโพสต์อะไรที่คุณโพสต์ตอนนี้มันส่งผลให้ใครบางคนรู้สึกว้าวุ่นใจเกี่ยวกับเรื่องของคุณแล้วนะจะเป็นอะไรอย่างไรเดี๋ยววันนี้ไพ่ทายใจกับหมออั้มธรรมธาโรจะมาเปิดไพ่ชวนดูพลังงานของคุณกับเขากันว่าเขาว้าวุ่นใจกับคุณเรื่องอะไรยังไงแล้วเขารู้สึกอย่างไรสับสดๆดูพลังงานจากไพ่กันนะจ๊ะอ๋อนี่คือการ random นะใครคิดว่าใช่อยู่ฝั่งนี้กันใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านไปเลยนะจ๊ะอืมอ่ะก่อนอื่นขอดูพลังงานก่อนว่าคุณโพสต์อะไรยังไงเสือไก่กุ้งนะจ๊ะ ดูจากพลังงานตรงนี้บางคนโพสต์รูปความสวยความหล่อนะคะอาจจะเป็นโพสต์รูปก็ได้ความสวยความหล่อความเซ็กซี่ความน่ารักความสดใสนะบางคนอาจจะโพสต์เป็นเอ่อเพลงนะหรือ story อะไรบางสิ่งบางอย่างก็แล้วแต่ที่ทำให้คนที่เห็นจะรู้สึกดึงดูดใจรู้สึกว่าคนน่าเข้าใกล้หรือน่าค้นหาเต็มทีนะสิ่งที่คุณโพสต์ต้องบอกเลยว่าคนน่าจะถูกใจเยอะน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกสนใจในตัวคุณเยอะนะถูกใจคุณเยอะสนใจคุณเยอะอยากรู้เรื่องราวของคุณเยอะนะหรือให้ความใส่ใจคุณเยอะสิ่งที่คุณโพสต์น่าจะดึงความสนใจให้กับผู้คนที่ได้พบเห็นได้มากทีเดียวไม่ว่าจะเป็นรูปนะที่อาจจะดูสวยดูหล่อดูน่ารักดูสดใสดูเซ็กซี่ดูมีเสน่ห์นะหรืออาจจะเป็นข้อความอะไรบางอย่างก็ได้ที่ดึงดูดใจทำให้คนอยากจะเข้าใกล้อยากจะเข้าหาคุณนะหรืออาจจะเป็นเพลงอะไรบางอย่างก็ได้ที่ทำให้คนได้ฟังหรือได้เห็นองค์ประกอบรวมๆแล้วเนี่ยรู้สึกสนใจใคร่รู้ในเรื่องราวของคุณนะและความรู้สึกของเขาที่ได้เห็นโพสต์ของคุณเป็นอย่างไรสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะโอ้โหหลุดมาสองใบดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่เขารู้สึกหลังจากที่ได้เห็นโพสต์ของคุณนะคือความรู้สึกอยากจะไปหาอยากจะไปเจอคุณว้ายนะคือถ้าเกิดว่าคุณโพสต์นะคะเป็นรูปเซ็กซี่นะคะหรืออะไรก็แล้วแต่นะหรืออาจจะเป็นรูปธรรมดาก็ได้นะต้องบอกเลยว่ามันดึงดูดให้เขารู้สึกอยากจะเข้าหาคุณอยากจะไปหาคุณนะอยากจะเข้าใกล้คุณอยากจะทำความรู้จักคุณนะหรืออาจจะมีอาการของความหึงหวงร่วมด้วยก็เป็นไปได้ว้ายนะมีความรู้สึกหึงหวงมีความรู้สึกอยากใกล้ชิดอยากอยากสนิทสนมอยากทำความรู้จักนะอยากจะดอมดมนะอยากจะชื่นชมคุณใกล้ๆตลอดเวลาว้ายนะสิ่งที่คุณโพสต์ต้องบอกเลยดึงดูดใจมากทำให้เขารู้สึก ว้าวุ่นใจทนไม่ไหวอยากจะเข้าใกล้คุณเต็มทีโอ้นะแล้วคนคนนี้เป็นใครขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะ คนคนนี้คือคนที่อยู่กับคุณนะในช่วงเวลานี้ช่วงเวลานี้คุณสนิทชิดเชื้อกับใครถ้าคุณโสดสนิทเลยช่วงนี้คุณสนิทกับใครมากเป็นพิเศษเขาอาจจะแอบรู้สึกดีๆกับคุณก็ได้นะคะนะหรือช่วงเวลานี้นะน่าจะมีคนแอบชอบคุณอยู่นะคะเล็งๆคุณอยู่แล้วพอคุณโพสต์อะไรเขาก็ให้ความสนใจเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณนั่นแหละค่ะหรือถ้าเกิดว่าช่วงเวลานี้คุณมีคนคุยนะมีคนที่คุณแอบชอบชอบอยู่อาจจะพูดคุยสื่อสารกันอยู่บ่อยๆในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้เหลือเกินว่าคนคนนี้แหละนะคะที่เขาเห็นโพสต์ของคุณแล้วเขารู้สึกว้าวุ่นใจหรือไม่ก็เป็นแฟนของคุณคนคุยของคุณนั่นแหละนะคะที่ตอนนี้สิ่งที่คุณโพสต์ไปทำให้เขาว้าวุ่นใจแล้วมีความรู้สึกอยากจะเข้าหาคุณอยากจะมาหาคุณอยากจะเจอคุณดึงดูดใจให้เขาอยากจะใกล้ชิดคุณแบบสุดๆไปเลยเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าสิ่งที่คุณโพสต์นะมันส่งผลและมีอิทธิพลต่อคนคุยของคุณแฟนของคุณนะหรือคนใกล้ตัวคุณหรือคนที่เขาแอบชอบคุณหรือคนที่คุณแอบชอบก็เป็นไปได้นะต้องบอกเลยว่าส่งผลแน่นอนเพราะมันทำให้เขารู้สึกอยากจะมาหาคุณอยากจะเจอคุณอยากจะเข้าหาคุณอยากจะใกล้ชิดคุณและต้องบอกเลยว่ามีอารมณ์หึงหวงร่วมด้วยนะจ๊ะหรือมีความรู้สึกกังวลเกิดขึ้นในความรู้สึกของเขาด้วยเช่นเดียวกันกังวลแบบว่ากลัวจะเสียคุณไปอะไรอย่างเงี้ยใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ